ไทยแพ้ญี่ปุ่น 3-2 เซต แต่คนดูเยอะที่สุดในรายการนี้ VNL สนามที่ 2 เราจะมาคุยกันในประเด็นต่างๆ เกิดอะไรขึ้นที่ไม่เอาตัวผู้เล่นบางคนลงสนามที่ 3 ที่ 4 และที่ 5 ครับ สวัสดีครับ ชาว Thailand Volleyball Fever ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ จบไปแล้วสำหรับการแข่งขันสนามที่ 2 นะครับ เกมที่ 5 ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเจอกันเมื่อวานนี้ 4 โมงเย็น เราพ่ายแพ้ญี่ปุ่นไป 3-2 เซต เซตแรกไทยชนะไป 25-18 คะแนนนำห่างเลยนะครับถึง 7 แต้ม เซตที่ 2 เราชนะไป 25-23 คะแนน อันนี้ห่างกันแค่ 1 แต้มนะครับผม เซตที่ 3 ญี่ปุ่นชนะเราไป 25-20 เซตที่ 4 ญี่ปุ่นชนะเรา 25-15 และเซตตัดสินญี่ปุ่นชนะเรา 15-11 ซึ่งเราเสียแต้มให้กับญี่ปุ่นเพียงแค่ 0.01 เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ญี่ปุ่นนี้แข่ง 5 ครั้งชนะ 5 ครั้งได้ 14 แต้ม ส่วนไทยนะครับแข่ง 5 ครั้งชนะ 1 ครั้งแพ้ 4 ได้ 4 แต้ม อันดับของเราอยู่ที่ 15 เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราได้ชนะญี่ปุ่นมาแต้มของเราจึงได้เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆ อันดับโลกของเราตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ 14 ครับ จึงไม่มีการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนะครับตอนนี้ ประเด็นเมื่อวานนี้ทำไมเราไม่ส่งนักตบผู้เล่นที่เป็นหัวเสาอย่างชัชชุอรโมกศรีและบีมพิมพิชยาลง เนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับตั้งแต่เล่นเซตที่2นะครับก็ไม่สามารถที่จะลงแข่งเซตที่ 3 เซตที่ 4 จนถึงเซตที่ 5 ได้อีกเลย จึงใช้ตัวผู้เล่นอื่นๆลงแทนครับเพื่อนๆ อันนี้น่าเสียดายมากๆ โค้ชออสให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวานนี้เป็นเกมที่มันมากๆ เป็นเกมที่สุดยอดนะครับ เป็นเกมที่โค้ชนะครับประทับใจมากๆเลยนะครับ แต่เราเสียตัวผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บกำเริบเมื่อวานนี้ทำให้ไม่สามารถที่จะลงเล่นการแข่งขันในเซตที่ 3 เซตที่ 4 ได้ แต่เราก็มีความภูมิใจและทำผลงานออกมาได้อย่างดีเลิศนะครับ การสัมภาษณ์ของโค้ชออสเมื่อวานนี้นะครับผมบอกว่าเราทุกคนนั้นเล่นอย่างเต็มที่แล้ว ทุกคนมีสปิริตทุกคนเล่นด้วยความสามารถนะครับ ทุกคนเล่นด้วยพลังจริงๆนะครับเพื่อนๆ ซึ่งชื่นชมโค้ชออสมากๆที่เขาสามารถดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวผู้เล่นหลัก ของเมื่อวานนี้นะครับเซตที่ 3 เซตที่ 4 และวันนี้ก็ประกาศชัดเจนแล้วว่า 14 ตัวผู้เล่นจะต้องตัดรายชื่อ 2 คนออก ซึ่งทั้งหมดมี 16 คน แน่นอนที่สุดครับเพื่อนๆว่าวันนี้ที่เราจะแข่งกับอิตาลี น้องใหม่จะต้องทำหน้าที่แทนรุ่นพี่ จะต้องทำคะแนนผลงานออกมาให้โดดเด่นดีที่สุด และรุ่นพี่คนเก่าที่ยังมีศักยภาพอยู่ช่วยน้อง นะครับ ผมเชื่อมั่นว่าวันนี้ดาวรุ่งจะทำผลงานได้ออกมาอย่างดีเลิศนะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นนักตบดาวรุ่งโชว์ผลงานสาวไทยที่แข่งขันกับอิตาลีในวันนี้ช่วงเย็น 4 โมงเย็น เพื่อนๆ วันนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยวอลเลย์บอล ถึงแม้จะขาดตัวหลักผู้เล่นอย่างบีมพิมพิชยา และชัชชุอรโมกศรีก็ตาม แต่วันนี้เราจะเห็นนักกีฬาดาวรุ่งคนใหม่ บางทีเราอาจจะเห็นชัยชนะนะครับที่แข่งกับอิตาลี หากเราเรียกฟอร์มได้กลับคืนมา และหากเขามีศักยภาพในการต่อต้านอิตาลีในวันนี้ ผมมองว่าเกมวันนี้อาจจะสูสีหรืออาจจะได้รับชัยชนะนะครับผม เมื่อวานนี้เป็นเกมที่เราเล่นกับญี่ปุ่นได้สมศักดิ์ศรี เป็นเกมที่คนดูเยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆในรายการแข่งขัน VNL ในสนามที่ 2 ซึ่งเรามาดูยอดวิวใน VNL นะครับของ Volleyball World นะครับเพื่อนๆ ซึ่งมีผู้ชมยอดวิวสูงสุดถึง 670,000 นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เวลา 9 โมงเช้า วันที่ 19 มิถุนายนนะครับ 675,000 คนเลยนะครับเพื่อนๆ เยอะกว่าทุกแมตช์ที่แข่งขันมานะครับ และผมมองว่าจะล้านแตกแน่นอน คนดูยอดวิวนี้นะครับ ติดอันดับ 46 มาแรงใน YouTube นะครับเพื่อนๆ โอ้โห กระหึ่ม เมื่อวานนี้ไทยแข่งกับญี่ปุ่นกระหึ่มมากๆ คนไทยกระหึ่ม ต่างชาติกระหึ่ม โอ้โห สาวกของไทย สาวกของญี่ปุ่นต่างมารวมกันแฟนคลับต่างๆ นานา มารวมกันที่แมตช์นี้นะครับเพื่อนๆ เป็นแมตช์แห่งประวัติศาสตร์ชาติไทย ประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นด้วย ผมมองว่าเกมเมื่อวานนี้ญี่ปุ่นคงคาดไม่ถึงว่าไทยจะเล่นดีขนาดนี้ ซึ่งเขานั้นก็พยายามต่อต้านเราในช่วงเซตแรกและเซตที่ 2 และผมยังได้ยินคำสัมภาษณ์ของโค้ชและตัวนักกีฬามาว่าทำไมเขาสามารถที่จะกลับมาชนะไทยได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ เพราะโค้ชเขาบอกว่า หากคุณต่อต้านไม่ได้คุณต้องกระโดดเสิร์ฟคุณต้องเสิร์ฟให้ได้หนักที่สุดเพราะเขาบอกว่าช่วงแรกๆที่เขาเสิร์ฟเขาเสิร์ฟไม่หนักเห็นหลังๆมาเขากระโดดเสิร์ฟเสิร์ฟแรงมากเลยเพื่อนๆ โอ้โหซึ่งเราก็คาดไม่ถึงเลยว่าญี่ปุ่นจะกระโดดเสิร์ฟใส่เราญี่ปุ่นจะเสิร์ฟแรงขนาดนี้และเขาตบนั้นไม่เสียสักแต้มเลยเพื่อนๆหลังๆมาเขาตบดีเขาจับทางเราได้แต่ก็อย่างที่ว่าก็คือเราขาดตัว2ผู้เล่นไปที่ ทำแต้มให้กับเราชัชชุอรแล้วก็บีมพิมพิชยาเสียดายมากๆเลยครับเพื่อนๆจึงทำให้เรา ได้พ่ายแพ้ญี่ปุ่นไปแต่เป็นการพ่ายแพ้ที่เราชนะสกอร์ที่เราไม่เสียแต้มให้เขาที่เราอันดับโลกของเราก็ไม่เลื่อนลงแล้วก็อันดับตำแหน่งของเราก็ยังคงอยู่คงที่เป็นการแพ้แต่ว่าเราชนะเซตมาได้นะครับเมื่อวานนี้ อย่างที่ชัชชุอรบอกก่อนเดินทางและสัมภาษณ์ว่า ญี่ปุ่นไม่เคยเสียเซตให้ทีมใดเลยนะครับไม่เคยแพ้เซตไม่เคยแพ้การแข่งขันด้วยแต่จะมาเสียเซตให้ไทยก็ได้ซึ่งชัชชุอรพูดถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆพูดถูกตรงเป๊ะแล้วก็ ทำตามในสิ่งที่พูดด้วยเราชนะตอนแรกคาดหวังว่าจะชนะแค่1เซตแต่ดีเกินคาดเราชนะถึง2เซตเพื่อนๆ แล้วชนะแบบชนะไปก่อนเลยนำไปเลย2แต้มนะครับเหลือแค่อีก1แต้มเราก็จะแบบชนะแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ญี่ปุ่นก็เหมือนจะหลับแล้วแต่ก็กลับมาได้อย่างที่ผมบอกก็คือโค้ชบอกว่าให้คุณปลุกตัวเองขึ้นมาให้คุณทำยังไงก็ให้ชนะระหว่างที่แข่งขันนะครับเขานั้นก็เลยมีวิธีการเปลี่ยนเกมโดยการกระโดดเสิร์ฟและเน้นความเร็วความแรงเพิ่มเป็น3เท่าเลยนะครับจากที่เขาเล่นปกติอยู่แล้ว ซึ่งเกมเมื่อวานนี้เป็นเกมที่มันมากๆเป็นเกมที่ทุกคนได้มองเห็นนะครับว่าเมื่อวานนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆทำเอา เราลุ้นตามไปเลยและทั้งตื่นเต้นและนักกีฬาก็ตื่นเต้นกับการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับผมมองว่า เกมเมื่อวานนี้เป็นเกมแห่งชัยชนะของเราต่างหากเป็นเกมแห่งการฟอร์มศักยภาพ คุณภาพในการเล่นนี่แหละคืออนาคตของทีมวอลเลย์บอลไทยที่เป็นแบบอย่างในรุ่นต่อๆไปที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ผมยังเชื่อว่าโค้ชสามารถที่จะปั้นนักกีฬาให้ไปไกลถึงโอลิมปิกได้ในปี 2028 นะครับ ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้ถึงแม้ว่าเราจะอาจจะมีบาดเจ็บของนักกีฬาแต่เราจะเพิ่มผู้เล่นมากมายเข้ามาในทีมของเรานะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะได้เห็นเกมดุเดือดกับ อิตาลีวันนี้ เรา จะสามารถสร้างผลงาน ไปทีละสเต็ปขึ้นในอนาคตได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นฝากติดตามผลงานสาวไทยในวันนี้ 4 โมงเย็นก่อนพบอิตาลีและเราจะมาฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชออสและฟังบทสัมภาษณ์ของญี่ปุ่นครับ